ปกติแล้วเนี่ยการรับสมัครเข้าเรียนแพทย์ในอังกฤษเนี่ยมันก็จะมีการใช้วุฒิ high school ที่เรียกว่า A level นะครับแต่ว่าตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอมันจะมีข้อสอบอีกชุดหนึ่งที่เราเรียกกันว่า BMAT เนี่ยแหละนะครับแต่ว่า BMAT เนี่ยมันจะมีคู่หูของมันที่เรียกว่า UCAT อีกตัวหนึ่งมันเป็นข้อสอบที่มาจากสองบริษัทนะครับซึ่งมันจะมีมหาลัยแพทย์กลุ่มหนึ่งที่เรียกข้อสอบเรียกใช้ข้อสอบ BMAT แล้วก็มีมหาลัยแพทย์อีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ข้อสอบ UCAT นะครับซึ่งข้อสอบสองชุดนี้มันก็มีความต่างและความเหมือนกันในหลายๆด้านนะครับแต่ว่า คล้ายๆกับว่ายังไงที่การเข้าเรียนแพทย์ในอังกฤษเนี่ยมันก็จะต้องแบบมีข้อสอบชุดใดชุดหนึ่งที่เราไปสอบและยื่นให้เขารวมกับวุฒิ มัธยมปลายหรือว่า high school ของเราด้วยนะครับทีนี้เข้าใจว่าทางประเทศไทยเราเนี่ยเมื่อมีการเปิดคณะแพทย์อินเตอร์หรือว่ามีการเปิดรอบ portfolio ให้เด็กอินเตอร์สมัครเข้าไปได้หรืออะไรประมาณนี้เขาก็ต้องการข้อสอบชุดหนึ่งเนี่ยที่คล้ายๆกับจะมาทดสอบความถนัด ความถนัดแพทย์เนาะแต่ว่าจะใช้ข้อสอบของทางทางไทยเราเดิมเนี่ยมันเด็กอินเตอร์ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องด้วยข้อจำกัดทางภาษาอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยไปดูว่าต่างประเทศเนี่ยมีข้อสอบตัวไหนแล้วข้อสอบ BMAT เนี่ยซึ่งเป็นของระบบการศึกษาของอังกฤษเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เข้าตาพวกคณะแพทย์ของประเทศไทยมากที่สุดเขาก็เลยเลือกตัวนี้มาส่วน UCAT เนี่ยผมไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันจริงๆการจะเลือก UCAT มาสอบแทนเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ากลายเป็นว่ามันกลายเป็นค่านิยมของสังคมเราว่าเขาเลือกตัว BMAT เนี่ยมาใช้นะครับ BMAT ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือเป็นข้อสอบความถนัดแพทย์เพื่อคัดนักศึกษาเข้าไปเรียนสายแพทย์ของของมหาลัยกลุ่มหนึ่งที่อังกฤษนะครับ ทีนี้เนี่ย เนื้อหาที่เขาทดสอบเนี่ยหลักๆก็จะมีตรรกะความรู้วิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะครับแล้วก็วิธีการเขียนเรียงความของหรือวิธีการเรียบเรียงความคิดการสร้างข้อโต้แย้งอะไรมันก็จะแบ่งออกเป็นสาม part ด้วยกันนะครับ BMAT part แรกเนี่ยจะเรียกว่า part logic นะครับเป็นชื่อเล่นที่หลายๆคนเรียกว่า part logic reasoning หรืออะไรประมาณเนี้ย เนื้อหาที่อยู่ใน part นี้ก็จะเป็นวิธีการใช้เหตุผลในการโต้แย้งนะครับเรามีข้อมูลอะไรสามารถดึงข้อสรุปอะไรมาจากข้อมูลชุดนี้ได้หรืออะไรประมาณนี้แล้วก็มีการคิดเลขนะครับคร่าวๆเหมือนกับสถานการณ์ในชีวิตจริงหรืออะไรประมาณนี้ที่ต้องใช้ตรรกะในการคิดเลขนะครับแล้วก็การดูการหมุนภาพการอะไรพวกนี้เป็นพวกทักษะต่างๆพวกนี้นะครับปกติแล้ว part หนึ่งเนี่ยคะแนนเต็มที่เนี่ย คะแนนสเกลนะมันจะมีเต็มเก้านะครับส่วนมากเนี่ยนักศึกษาที่สอบกันทั้งหมดเนี่ยจะได้ประมาณสี่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับใครได้เกินสี่เนี่ยถือว่าเก่งนะครับ part สองเนี่ยจะทดสอบความรู้วิทยาศาสตร์กับเลขบางส่วนนะครับซึ่งเนื้อหาที่จะเอามาทดสอบเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาวิทยาศาสตร์เคมีฟิสิกส์ชีวะเนี่ยแหละแต่ว่าจะมี extend หรือมีจุดที่เขาดึงมาเนี่ยแค่ระดับ ไอ จี ซี เอส อี นะครับจะไม่ได้ยากระดับ A level นะแล้วก็คะแนนตรงนี้ก็จะเต็มเก้าเหมือนกันนะครับคนที่ได้ประมาณสี่ก็คือค่าเฉลี่ยเหมือนกันแล้วก็ part สุดท้ายคือ part ที่ให้เขียน essay นะครับมันก็จะมี หัวข้อที่เป็นหัวข้อดีเบตอันนึงนะโยนมาให้เราและให้เรานำเสนอความคิดเห็นทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยและให้เราสรุปว่าท้ายที่สุดแล้วเราคิดว่าจุดสมดุลมันอยู่ตรงไหนในระหว่างสองฝ่ายนี้นะครับมันก็จะเป็น essay ที่เขียนในรูปแบบของมันเลยล่ะแล้วตรงนี้เนี่ยคะแนนเนี่ยมันก็จะเต็มห้านะครับกับตัวหนังสือ A B C D E นะครับห้าพูดถึงคุณภาพของการโต้แย้งของเราใน essay นะครับแล้วก็ A B C เนี่ยพูดถึงความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษในการเขียน essay ตัวนี้นะครับก็รวมกันก็จะประมาณนี้สำหรับเวลาในการติวเนี่ยมันมันไม่มีตายตัวนะครับเด็กบางคนเนี่ยคือคือต้องเข้าใจก่อนว่าข้อสอบ BMAT เนี่ยมันไม่ได้สอบองค์ความรู้แต่มันสอบเหมือนกับ aptitude หรือว่าทักษะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนที่มีตรรกะที่ค่อนข้างดีมีความสามารถในการคิดเลขในใจหรือว่ามีความสามารถในการคิดเลขคิดคำนวณคิดค่าประมาณได้สูงเนี่ยจะใช้เวลาน้อยนะครับแต่ว่า ในในหลายๆครั้งตามประสบการณ์ที่ผมเคยสอนมานะครับจะมีเด็กที่ใช้เวลาติวก่อนสอบจริงประมาณครึ่งปีนะครับปีนึงก็มีนะครึ่งปีปีหนึ่งหรือว่าบางคนถ้ามาในระยะสั้นเนี่ยบางทีก็มี สองสาม เดือนก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่า ความสามารถในการพัฒนาของเด็กแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ระยะตรงนี้ไม่มีอะไรตายตัวแต่ว่าเด็กบางคนก็เตรียมตัวปีหนึ่งสองปีก่อนหน้าก็มีเหมือนกันนะครับ คือตัวองค์ความรู้ของนักเรียนที่จะต้องมาใช้ในการสอบ BMAT เนี่ยคืออย่างน้อยต้องมีความรู้เทียบเท่าระดับ ไอ จี ซี เอส อี ของระบบการศึกษาอังกฤษนะครับซึ่งถ้าเด็กเรียนอยู่ในระบบอังกฤษอยู่แล้วการเริ่มติวเนี่ยก็คือเริ่มติวในช่วงที่สอบ ไอ จี เสร็จก็คือจบ Year สิบเอ็ดเนี่ยสามารถเริ่มติวได้เลยนะครับสามารถส่วนเด็กที่อยู่ในระบบอื่นนะครับก็ลองเทียบดูว่าความรู้เราเทียบเท่า ไอ จี อยู่ประมาณไหนถ้าเป็นเด็กในระบบไทยก็ประมาณม สี่ ม ห้าเนี่ยก็เริ่มติวได้แล้วนะครับส่วนเด็กระบบอื่นก็ลองเทียบความรู้ดูว่าตรงไหนคือจุดที่เทียบเท่ากับ ไอ จี นะครับ สำหรับรอบสอบปกตินะครับจะมีสองรอบแต่ว่านักเรียนที่สอบในปีนั้นๆจะเลือกสอบได้แค่รอบเดียวในสองรอบนั้นมันจะมีรอบ traditional นะจะมีเดือนเก้าแล้วก็เดือนสิบเอ็ดนะครับส่วนมากเดือนสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นรอบสอบที่ common มากกว่าแต่เดือนเก้าเนี่ยสำหรับเด็กที่จะสมัครพวก Oxbridge อะไรเงี้ยมหาลัยที่ต้องใช้ส่งเร็วนะครับ แต่ว่าในช่วงปีโควิดที่มันผ่านมาเนี่ยรอบสอบมันจะค่อนข้างแบบ delay มันจะเปลี่ยนวันอ่ะมันจะไม่ได้เป็นแบบเก้ากับสิบเอ็ดเหมือนเหมือนเดิมนะครับมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงก็ดูต้องดูเป็นปีๆไปผมก็บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาเป็นแบบปกตินะครับบางบางปีที่โควิดที่ผ่านมาก็เหลือแบบสอบปีละรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันไม่มีโควิดเนี่ยมันควรจะมีปีละสองรอบนะครับก็คือเดือนเก้ากับเดือนสิบเอ็ด โอเคสำหรับผลสอบนะครับ <laughs> จะมีแบบอังกฤษกับแบบไทยนะคือสำหรับเด็กคนไหนก็ตามที่มองว่าจะสอบ BMAT เพื่อสมัครไปมหาลัยแพทย์ที่อังกฤษนะครับคือผลสอบเขาจะเอาปีต่อปีเท่านั้นคือเก็บได้แค่ปีเดียวสอบรอบปีไหนใช้สมัครปีนั้นนะครับถ้าจะสมัครปีหน้าแล้วสอบปีนี้ปีหน้าก็ต้องไปสอบใหม่อยู่ดีนะครับแต่ว่าสำหรับที่ไทยเราเนี่ยเเขาเหมือนกับจะให้ได้สองปีนะครับก็คือเหมือนสอบล่วงหน้าได้สองปีหนึ่งปีก่อนหน้าที่เราจะสมัครนั่นแหละนะครับส่วนเด็กจะ ต้องสอบเมื่อไหร่เนี่ยก็ดูตามวันที่เราจะสมัครเข้าคณะแพทย์เลยนะครับก็นับมาว่าหนึ่งปีก่อนหรือสองปีก่อนให้ดูตรง deadline การสอบก่อนหน้านั้นไปอีกเนี่ยไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่สามารถเก็บได้ยาวกว่านั้นนะครับ มีครับ ก็จะเป็นการสอนตัวตัวนะครับ โดยส่วนตัวตัวผมเนี่ยก็จะสอนได้ใน part หนึ่งแล้วก็ part สามที่เป็น essay นะ part หนึ่งที่เป็น logic part สามที่เป็น essay ส่วนวิชาอื่นๆก็เป็นครูท่านอื่นสอนนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ staff จะให้รายละเอียดได้